นิพาบุญอ้อมค่ะ อายุ 45 ปี อาชีพแม่ค้าค่ะ อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่ 3 ดิฉัน เกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็ไม่รู้ว่าคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นอะไร คือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะ พอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเลือดแดงแบบ สดๆค่ะ พอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจ ได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉันแล้วบอกดิฉันว่า ดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่ 3 คุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ว แล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทาน ดิฉันก็ได้ซื้อเซอร์นิตินกลับ ไปทาน วันแรกที่ดิฉันได้ทานเซอร์นิตินไปนะคะ มีสีม่วง สี ฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล วีการ์ด ห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลง จนครบ 20 วันที่คุณหมอบอกว่าจะได้ทำการตัดลำไส้ดิฉันกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะ ถามดิฉันว่าเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิด คุณหมอท่านถึงตกใจ ก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะ คุณหมอเขาบอกว่าเออบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะ ไปทำอะไรมา ดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมา คุณหมอก็บอกเออนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้ คือเซอร์นิตินน่ะคือสุดยอดเลย เธอกินไปเถอะ ตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัด คือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว แผลในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ คือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว คือมีความรู้สึกว่า มีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเซอร์นิตินจะทำให้ดิฉันมีความสุขได้ขนาดนี้จากที่ว่าดิฉันว่าดิฉันจะตาย แต่กลับดิฉันไม่ตายเพราะดิฉันรอดตายเพราะเซอร์นิตินค่ะ ดิฉันเลยอยากจะฝากกับคนที่ประสบปัญหาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้อย่างดิฉันนะคะ ให้ วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเซอร์นิตินค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ